พระครูวินัยทรอนุวัฒน์อมรเมโท หลวงพี่มหาวัดเหนือ เจ้าคณะตำบลวังพิกุลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดวังตะเคียนทองตำบลวังพิกุล อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ผู้สืบครองตำราพระอุปัชฌาย์เทศ วัดสะทะเล อาจารย์ของหลวงพ่อเดิม เป็นรุ่นที่สี่ผู้สืบทอดตำราหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ศิษย์หลวงพ่อบุญมีวัดวาปีรัตนาราม ศิษย์หลวงพ่อสนมวัดพระปรางเหลือง ศิษย์หลวงปู่พัดวัดทานทหาร ศิษย์หลวงพ่อกำจัดวัดป่าสัก ท่านได้เล่าเรียนพระคาถาวิทยาคมอักขระยันต์มนต์ต่างๆ การสร้างมีดหมอยันช้างยันสิงยันใบพลู และยันอื่นๆ ตำราวัดหนองโพทรงวิทยาคุณขึ้นชื่อลือนามอันเป็นคุณวิเศษในศัพท์วิชาของสายหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อบุญมีหลวงพ่อสนมหลวงพ่อพัดหลวงพ่อกำจัดและครูบาอาจารย์ผู้มีชื่ออีกมาก วุฒิการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ปริญญาธรรมสี่ประโยค ตำแหน่งทางคณะสงฆ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดวังตะเคียนทอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเจ้าคณะตำบลวังพิกุล ลำดับสมณศักดิ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นพระครูวินัยทรฐานานุกรมในพระวิสุทธิวงศาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือรองเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ